กราบสวัสดีครับทุกท่าน อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สอง ตุลาคม หกสาม วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มทองคำยังพุ่งอยู่ ร้านทองกดราคา รู้ทันกลโกงร้านทองกันนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TewanChannel นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เรามาอัปเดตราคาทองคำโลก Gold Spot กันครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ สูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญ ต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ และปิดตลาดตามสมาคมค้าทองคำในประเทศไทย ปิดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญครับ ส่งผลให้ราคาทองคำมีการปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท และช่วงเมื่อคืนนี้ก็นิวยอร์กปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เหรียญครับ เบื้องต้นแล้วถ้าหากว่ายังคงสถานะนี้อยู่ วันนี้ราคาทองคำจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับ ส่วนค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบหก สตางค์ครับ ราคาทองคำสปอตในช่วงนี้นะครับ ยังได้มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ ได้รับปัจจัยหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนตัวลง หลังจากสัญญาณความคืบหน้าในการเจรจาเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐ โดยนายสตีเวนรัฐมนตรีคลังสหรัฐ ชี้ว่าเขาจะสามารถบรรลุข้อตกลงในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ ซึ่งได้เสนอวงเงินที่ หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ทั้งนี้คาดว่ามาตรการดังกล่าวจะสามารถบรรลุข้อตกลงดังกล่าวได้ก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่มีขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนครับ และเมื่อคืนนี้สหรัฐได้มีการเปิดเผยผู้ขอรับจำนวนสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ และดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนกันยายน โดย ไอ เอส เอ็ม ตลาดคาดทรงตัวอยู่ที่ระดับ ศูนย์ และดัชนี พี ซี อี พื้นภาคเดือนสิงหาคม ตลาดคาดว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แนวโน้มราคาทองมีการปรับเพิ่มขึ้น โดยแนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และแนวต้านถัดมาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ครับ ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญครับ สำหรับ Gold Future Online มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ขณะที่มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ เรามาดูราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมกันครับ ครึ่งสลึงขายออกโดยเฉลี่ยที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ รับซื้อ สามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท หนึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท รับซื้อ เจ็ดพันหกสิบสาม บาท ขอเน้นย้ำนะครับว่าราคาแต่ละร้านนั้นไม่เท่ากันนะครับ โปรดตรวจสอบราคาก่อนซื้อขายทุกครั้งครับ สองสลึงขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รับซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท น้ำหนัก หนึ่ง บาท ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท น้ำหนัก สอง บาท ขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท รับซื้อ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท น้ำหนัก ห้า บาท ขายออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และทองคำแท่ง สิบ บาท ขายออกอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และรับซื้ออยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท และรับซื้อทองรูปพรรณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ครับ เรามาอัปเดตราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ยกันนะครับ ซึ่งค่ากำเนิดแต่ละร้านนั้นไม่เท่ากันนะครับ ควรเช็คราคาก่อนซื้อขายทุกครั้งครับ ครึ่งสลึงรวมค่ากำเนิดแล้วขายออกอยู่ที่เฉลี่ย สี่พันสี่สิบสี่ บาท รับซื้อ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท หนึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท รับซื้อ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด สองสลึงขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า รับซื้อ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท น้ำหนัก หนึ่ง บาท ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท น้ำหนัก สอง บาท ขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้อ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย บาท น้ำหนัก ห้า บาท ขายออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และน้ำหนัก สิบ บาท ขายออกอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท และรับซื้อโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าร้อย บาทครับ และคำถามยอดฮิต คำถามยอดนิยมสำหรับทุกท่านนะครับ ที่มีการสอบถามเข้ามาว่า ร้านทองกดราคาเวลาเราไปขายนะฮะ ร้านทองบวกค่ากำเนิดค่อนข้างเยอะและค่อนข้างสูงเกินไปนะครับ เบื้องต้นแล้วข้อที่หนึ่งก่อนนะครับสำหรับราคารับซื้อนะครับทำไมทางร้านทองเนี่ยได้มีการแจ้งราคาต่ำกว่าตามที่สมาคมค้าทองคำกำหนดนะครับ เบื้องต้นแล้วเรามาชี้แจงเพิ่มเติมกับเรื่องรับซื้อนะครับ ซึ่งทางสคบได้มีการกำหนดให้ทางร้านทองนะครับว่าห้ามนะครับรับซื้อหรือราคาต่ำกว่ากำหนด ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น บาท ก็เท่ากับ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็ห้ามหักหรือลดเขาเรียกว่ารับซื้อต่ำกว่านี้นะฮะ ถ้าต่ำกว่านี้ถือว่าร้านทองได้มีการกดราคากับทางลูกค้าที่เอาไปขายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสามารถแจ้งสคบได้ หรือทางร้านอาจจะเช็คทองแล้วอาจจะมีรอยบุบนะครับ มีรอยน้ำหนักหายบ้าง อันนี้ก็เราก็เช็คด้วยนะครับ ตามตาชั่งนะครับ ที่เราชั่งน้ำหนักทองนะครับ และราคาค่ากำเนิด บางคนบอกว่าค่ากำเนิดนั้นแพงจังเลยนะฮะ หนึ่งบาทพันกว่า สองพัน ก็มี และล่าสุดนะครับ สองบาทค่ากำเนิดอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน บาท เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถดู ค่ากำเหน็จนะครับตามร้านทองที่เขามีการติดแท็กไว้กับสินค้านั้นๆได้เลยว่าค่ากำเหน็จเท่านี้เท่านี้นะครับแต่เบื้องต้นแล้วทางร้านทองส่วนใหญ่ก็มีการปฏิบัติตาม นโยบายนะครับตามสมาคมค้าทองคำอยู่แล้วแต่เบื้องต้นถ้าหากว่าท่านพบเห็นหรือผิดสังเกตก็สามารถแจ้งไปยังทางสคบได้เลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ